วันนี้วันที่ 5 เมษายนนะครับก็เป็นวันที่เราจับตามองอยู่ว่าจะเกิดวิกฤตไฟฟ้าหรือเปล่า
ครับ เกิดไหม
ก็ไม่เกิดอะไรราบรื่นดี
อืม ราบรื่นดี
ราบรื่นดีเพราะว่า
เพราะ
เราใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ถึงตามที่คาดการไว้
แล้วมันก็ รู้สึกวันนี้ไม่ร้อนเหมือนเมื่อวานไหม
ใช่ใช่วันนี้วันนี้วันนี้อุณหภูมิลดลงไปประมาณเขาบอกประมาณสององศาถ้าเทียบจากเมื่อวาน
ใช่ไหม ใช่เดิมทีเนี่ยที่เขาบอกว่าวันนี้จะร้อนสุดเลย
ครับ
แต่ความจริงพอผลออกมาจริงวันนี้เนี่ยร้อนน้อยกว่าเมื่อวาน
น้อยกว่า
สององศา
ครับ
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มีบางบางห้างหรือว่าบางโรงงานเนี่ยก็ช่วยกันช่วยกันลดการใช้พลังงานนะฮะ
อืม
วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับการคาดการณ์เนี่ยว่าเราจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยคือ สองหมื่นหกพันห้าร้อย กว่าเมกะวัตต์
ครับ
แต่ว่าที่ใช้กันจริงๆอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าเมกะวัตต์ก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับแล้วก็อย่างที่คุณธีระบอกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยลดลงจากเดิมประมาณ
อืม
สอง องศาเซลเซียสวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศานะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้การใช้ไฟฟ้านั้นน้อยกว่าที่คาดการณ์ ก็เลยมีกำลังผลิตไฟฟ้าสำรอง อยู่ที่ สองพันสามร้อย กว่าเมกะวัตต์นะครับก็วันนี้ก็เลยไม่มีปัญหาไฟตกไฟดับแต่อย่างใดนะฮะ
อืมอืม
เนี่ยฮะ
แต่ว่านอกจากวันที่ห้าแล้วเรายังเหลืออีกสองวันใช่ไหมคือวันที่เก้ากับวันที่สิบ
ครับ ใช่ ต้องจับตา
เออ
ต้องดูอีกสองวัน เพราะว่าวันที่เก้ากับวันที่สิบก็กลับมา ก็เป็นหลังจากช่วงวันหยุดยาวสามวันกลับมาเนี่ยกลับมาทำงานตามปกติ
ก็คือวันอังคารกับวันพุธ
วันอังคารวันพุธ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยพม่าหยุดส่งก๊าซตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบสี่
ใช่นะ
นะฮะแต่ที่เขาเล็งไว้ว่ามันจะเกิดวิกฤตเนี่ยถ้ามันเกิดนะฮะจะอยู่ในช่วงสามวันก็คือวันที่ห้าวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบ
อืม
หกเจ็ดแปดนั้นเป็นวันหยุดก็ไม่กระไร
ครับ
นะครับเพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเขาหยุดไปด้วย
ครับ
นะฮะ
แล้วก็พอหลังวันที่สิบก็หลายคนก็เริ่มหยุดงานแล้วช่วงสงกรานต์
อืม
มันก็ใช้ไฟกันไม่เยอะเท่าไหร่
ก็ไม่เยอะแล้วนะฮะ
เออ ดังนั้นอีกสองวันก็คือเก้ากับสิบนี่แหละ
ก็ ใช่ครับ
ครับ
ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือนะฮะมีสามปอ
สามปอหรือสี่ปอ
สามปอพอปิด
ปิดไฟปรับแอร์แล้วก็ปลดปลั๊ก เออ
<laughs> ปิด ปรับปลด
ปิดปรับปลด แล้วก็ป๋อมแปมไม่เกี่ยว
เปลื้อง
เรื่องผ้า ในวันนี้ผมเห็นใครเปลื้องผ้าลงเฟซบุ๊ก
เออไม่รู้ช่างมันไม่รู้ไอ้บ้าที่ไหน อ่านะฮะวันนี้ผมมี
ครับ
งานวิจัยด้านพลังงาน สาม ชิ้นนะฮะเป็นผลงานของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ
อืม
สามชิ้นนี้เป็นงานวิจัยที่จะเป็นทางเลือกและการป้องกันผลกระทบจากวิกฤตไฟฟ้า
ครับ
ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะฮะเราลองไปดูนะฮะงานวิจัยทั้งสามชิ้นนี้กับคุณกมลเนตรนวลจันทร์ครับ
ตัวเลขแล้วก็แอปพลิเคชันที่เห็นบนระบบสมาร์ทโฟนแบบนี้นะคะคืออีกหนึ่งงานวิจัยที่มีการคิดค้น นั่นก็คือระบบ smart meter นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถช่วยให้เราควบคุมในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในบ้าน และสามารถทราบถึงสถิติการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทำให้เรานะคะสามารถควบคุมและลดการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ Smart Meter เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ามาช่วยในการบริหารการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้อย่างคุ้มค่า ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือและแท็บเล็ต โดยจะช่วยให้ผู้ขายไฟอย่างกฟผ.และผู้ใช้ไฟฟ้าตามครัวเรือน สามารถรับรู้ถึงการใช้ไฟฟ้าของตัวเองได้ ส่วนฝ่ายผลิตอย่างกฟผ.ก็จะทำให้รู้ว่าจะต้องมีการผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอกับความต้องการแต่ละพื้นที่ได้อย่างไร
ไอเดียก็คือว่าหลักๆเราทำยังไงให้มันสื่อสารข้อมูลกับมิเตอร์ได้ มิเตอร์อ่านอะไรมาให้มันรู้ข้อมูล ดึงเอาข้อมูลพวกนั้นขึ้นมา ประมวลผลที่ฝั่งนู้นเช่นอาจจะไว้แสดงเอาไว้ คิดวิเคราะห์ นะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ช่วยไกด์ช่วยแนะนำกับผู้ใช้ว่าใช้ฉันใช้เท่าไหร่ ใช้เกินใช้น้อยใช้มากใช้น้อยซึ่งตอนนี้การไฟฟ้าสามารถที่จะ ใช้กลไกของแพ็กเกจเข้ามานะว่า อัตราการใช้ไฟกลางคืนถูกกว่ากลางวัน นะเราก็จะมาเลือกใช้ว่าคือพอเรามีข้อมูลแล้วเราก็จะเลือกให้ประหยัดที่สุดกับเราอย่างตอนเช้าเราไม่อยู่เราก็ไปขอใช้เรทกลางคืนซึ่งถูกกว่าแทนอะไรประมาณนี้เราก็บอกไฟฟ้าไป ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราไม่มีข้อมูลเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้ไฟมากน้อยขนาดไหนใช่ไหม
อาคารต้นแบบประหยัดพลังงานภายในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังใช้ไฟฟ้าทั้งอาคารจากแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งสามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และควบคุมความจำเป็นของการใช้ไฟฟ้าแต่ละส่วนของอาคารด้วยระบบ smart grid เพราะการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นสิ่งไม่แน่นอนและจะมีการประมวลผลสั่งจ่ายการใช้ไฟฟ้าในส่วนที่จำเป็นและลดในส่วนที่ไม่จำเป็นผ่านความจำในระบบคอมพิวเตอร์
เนี้ยถ้าเรา ระบบมันสามารถลิงก์กันหมดได้ทั้งการไฟฟ้าภูมิภาคนครหลวงแล้วก็ฝ่ายผลิตเนี่ยเขาก็จะ ทำการผลิตให้มันใกล้กับ demand มากขึ้นเพราะนั้น loss ที่เขาอยู่ตรงนั้นมันก็จะน้อยลง นะครับเพราะฉะนั้นการทำระบบตัวนี้มันจะช่วยให้ระบบไฟฟ้าการผลิตไฟฟ้าโดยพลังงานทดแทนเนี่ยที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมองว่ามันพึ่งไม่ได้นะครับกลายเป็นพึ่งได้ขึ้นนะครับหมายความว่าเราสามารถควบคุมมันได้ขึ้นได้มากขึ้น
จุดประสงค์ของงานวิจัยครั้งนี้คือต้องการให้ผู้ใช้ไฟฟ้าได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเท่าที่จำเป็นและมีผลพลอยได้ไปยังผู้ผลิตไม่ให้ผลิตไฟฟ้าเกินปริมาณความต้องการเพื่อป้องกันการขาดแคลนพลังงานในอนาคตขอบคุณการรายงานภาคสนามจาก ดี แท็ก สมชัยหวนหอมถ่ายภาพกมลเนตรนวลจันทร์เนชั่นทีวีรายงาน